แผนการตลาดของบริษัท เยสไอแคน โดยเป็นการซื้อสินค้าในระบบสมาชิกค่าสมัครเป็นสมาชิกครั้งเดียวตลอดชีพ สามร้อยห้าสิบ บาท หรือเลือกซื้อสินค้าสมมติว่าเป็นปุ๋ยแคปซูลนาโนจะเลือกตัวแถมเป็นปุ๋ย ยี่สิบ แคปซูล หรือ ครีมกันแดด วัชออน สบู่สองก้อนโดยการสั่งซื้อสินค้าในระบบสมาชิกนี้จะมีการสะสมคะแนน point ตั้งแต่หนึ่ง point จะปรับตำแหน่งให้เป็นตำแหน่ง member สำหรับนักธุรกิจเป็นสมาชิกสามารถมีรายได้ ตามแผนรายได้ของบริษัท เมื่อซื้อสินค้าสะสมครบจำนวนสอง point จะปรับตำแหน่งให้เป็น Silver ซื้อสะสม point ครบสี่ point เป็นตำแหน่ง Gold และสะสมคะแนน point จนครบสิบ point จะเป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทคือตำแหน่ง Diamond เมื่อเป็นตำแหน่งสูงสุดแล้ว มีการซื้อซ้ำ บริษัทจะจ่ายเป็นค่าตอบแทนคืน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน point ละ สองร้อยห้าสิบ บาท ตลอดชีพ เมื่อมีการซื้อ ในแต่ละครั้ง ต่อไปเรามาดูแผนการตลาดของบริษัท แผนรายได้มีทั้งหมด เจ็ด ทาง ทางที่หนึ่ง รายได้จากการขายปลีก ทางที่สอง รายได้จากการแนะนำสมาชิกสั่งซื้อสินค้า ทางที่สาม รายได้จากการจับคู่จ่ายตามคะแนน point ทุกคู่ ทางที่สี่ รายได้จาก matching ทางที่ห้า รายได้จากการซื้อซ้ำในยอดส่วนตัว ทางที่หก รายได้จากการเปิดเป็นศูนย์ Mobile e-wallet ของบริษัท และทางที่เจ็ด รายได้จากยอดขายรวมของบริษัททั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ในทางที่หนึ่งนะครับกำไรจากการขายปลีก ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราซื้อสินค้าสมมุติว่าเป็นปุ๋ยแคปซูลนาโน ในราคาสมาชิก สองพันห้าร้อย บาท เราสามารถนำไปขายได้นะครับ สามพันห้าร้อย บาท จะมีกำไร หนึ่งพัน บาท หรือ บางคนอาจจะนำไปขายปลีกนะครับ เพื่อเป็นชุดทดลอง ปกติขายกันทั่วๆไปก็แคปซูลละ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะได้กำไรแคปซูลละ สามสิบ บาท จากต้นทุนที่ซื้อมาในราคาสมาชิก แคปซูลละ ยี่สิบ บาท ต่อไปเรามาดูรายได้ทางที่สองนะครับเป็นค่าแนะนำสมาชิกสั่งซื้อสินค้าของบริษัททั้งหมดนะครับ สมมุติว่าเราเป็นตำแหน่ง Diamond แนะนำเพื่อนมาสั่งซื้อสินค้าปุ๋ยแคปซูลนาโนใช้ดีเพื่อนซื้อนะครับไปใช้กับพืช คือตำแหน่ง Diamond เลยเราจะได้ค่าแนะนำ สองพันห้าร้อย บาท จากคะแนน point จำนวน สิบ point เมื่อเพื่อนใช้หมด เพื่อนสามารถซื้อซ้ำในรหัสของตัวเอง โดยบริษัทจะจ่ายคืนให้เป็นจำนวนเงิน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคะแนน point แต่เราจะได้ค่าแนะนำ สองร้อยห้าสิบ บาทเช่นกัน เพื่อนซื้อแต่ละ point ได้เงินคืน สองร้อยห้าสิบ บาทเราก็ได้ค่าแนะนำ สองร้อยห้าสิบ บาทเพื่อนซื้อกี่ point point ละ สองร้อยห้าสิบ บาทเราก็ได้ สองร้อยห้าสิบ บาทเป็นค่าแนะนำแต่ละ point ตลอดชีพ ต่อไปเรามาดูรายได้ทางที่สามนะครับ รายได้ทางที่สามได้จากการจับคู่จ่าย ตามคะแนน point หรือคู่ point ละ สองร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเราแนะนำสมาชิกมาสั่งซื้อสินค้านะครับค่าแนะนำก็ได้ไปนะครับตาม ตามคะแนน point นะครับเรียบร้อยแล้ว เราสามารถจะแนะนำคนต่อไปนะครับ คนแรกอยู่ด้านซ้ายคนที่สองอยู่ด้านขวาลักษณะเดียวกันเพื่อนคนที่สอง ซื้อปุ๋ย capsule nano ขึ้นตำแหน่ง Diamond เลยเราก็จะได้ค่าแนะนำเหมือนเดิมครับ สองพันห้าร้อย นอกจากนี้ บริษัทนำคะแนน point มาเป็นการจับคู่จ่าย คู่ point ละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะจำนวน สิบ คู่ point ก็ได้อีก สองพันห้าร้อย บาท เราจะแนะนำคนต่อไปนะครับเป็นตำแหน่งโกมีสี่คู่ point ก็มาจับคู่จ่ายนะครับโดยค่าแนะนำเราจะได้รับไป หนึ่งพัน บาท จากคู่จ่ายอีก หนึ่งพัน บาทเช่นกัน หรือว่าเราจะแนะนำไม่หยุดเลยนะครับแนะนำคนต่อไปซื้อเพียงหนึ่ง หนึ่ง point ก็จะได้ค่าแนะนำไปก่อนนะครับหนึ่ง point สองร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็มาจับคู่จ่าย สองร้อยห้าสิบ บาทอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ต่อไปเรามาดูรายได้ทางที่สี่นะครับรายได้จาก matching นะครับ matching นี้ก็จะมีทั้งหมดหกชั้น สามชั้นแรก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามชั้นที่สองก็คือชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าชั้นที่หกนั่นเองนะครับชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้ เมื่อเรานะครับเป็นตำแหน่ง Diamond เราแนะนำ ลูกทีมซ้ายเป็น Diamond ลูกทีมขวาหนึ่งคนเป็น Diamond ลูกทีมที่เป็น Diamond ด้านซ้ายนะครับเขาก็แนะนำบ้างนะครับโดยแนะนำลูกทีมมาเป็น Diamond เหมือนกันนะครับก็จะได้ค่าแนะนำเหมือนเรานะครับ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็เราก็จะได้ในค่าแนะนำครึ่งหนึ่งนะครับของลูกทีมก็คือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะเป็นเรื่องของการค่าแนะนำที่ได้ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นลูกทีมนะแนะนำ ทีมงานคนที่สองขึ้นมาเป็น Diamond เหมือนกันก็ได้ค่าแนะนำไปเหมือนกัน แต่ผลจากการที่ลูกทีมเนี่ย แนะนำมาสองคน จะมีผลการจับคู่ คะแนน point สองพันห้าร้อย บาท เราจะได้ matching จากลูก ลูกทีมของเราที่ซื้อนะครับคนแรกด้านซ้ายนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นค่า matching สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สองร้อยห้าสิบ บาท หรือลูกทีมคนที่สองด้านขวานะครับ แนะนำทีมงานมาซื้อตำแหน่งหนึ่ง point ก็ได้ค่าแนะนำตามปกติ point ละสองร้อยห้าสิบ บาท เราก็จะได้ค่าแนะนำ ชั้นหลานนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะครับลูกทีมก็แนะนำมาสองข้างเหมือนกันซ้ายขวาเหมือนกันนะครับมีผลทำให้จับคู่สองร้อยห้าสิบ บาท เราจะได้ค่า matching นะครับลูกทีม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินยี่สิบห้า บาทอย่างนี้ เมื่อมีการจับคู่ของทีมงานนะครับซ้ายและขวา เราก็จะได้ matching ทุกครั้ง มีการจับคู่ ทุกวันวันละสิบคนนะครับคนละสองร้อยห้าสิบบาท ก็ได้ สองพันห้าร้อย บาท ด้านขวาวันละสิบคนก็ได้วันละสองร้อยห้าสิบบาทอย่างนี้ ต่อไปเรามาดูรายได้ทางที่ห้านะครับรายได้จากการซื้อซ้ำตนเองนะครับอย่างที่เสนอไปข้างต้นแล้ว เมื่อตัวเรา ขึ้นเป็นตำแหน่ง Diamond เช่นกันแต่เราไม่ได้แนะนำทีมงาน เราเป็นผู้ซื้อ กินซื้อใช้อย่างเดียว เมื่อครั้งต่อไปซื้อก็บริษัทจะจ่ายคืน นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ราคาสมาชิกนะครับก็สองร้อยห้าสิบบาท โอนเข้าบัญชี สำหรับรายได้ต่อไปก็คือรายได้ทางที่หกรายได้ e-wallet อันนี้สำหรับคนที่ต้องการเปิดเป็นศูนย์ e-wallet Mobile ก็จะมีค่า คีย์คะแนนสินค้าของสมาชิกนะครับ เปิดศูนย์เป็น mobile โดยลงทุนซื้อสินค้า อย่างต่ำ สามหมื่น บาทก็จะมีสิทธิ์นะเปิดเป็นศูนย์ e-wallet Mobile ของบริษัท เยสไอแคน จะรับค่าคีย์ยอดสั่งซื้อสินค้า สามเปอร์เซ็นต์ บี บี ก็คือ จากยอดราคาซื้อสินค้า และค่าชุดสมัครชุดละห้าสิบบาท ต่อไปเป็นรายได้นะครับรายได้พิเศษทางต่อไปก็คือเป็นรายได้ สำหรับการขึ้นตำแหน่งนะครับเพราะที่บริษัทไว้ก็คือเมื่อขึ้นตำแหน่งเป็นตำแหน่ง ในบริษัทที่จะรับยอดขายรวมจากบริษัท ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยอดขายรวมทั้งหมดเลยโดยเป็นตำแหน่ง Manager จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือตำแหน่งผู้จัดการนะครับแล้วก็ตำแหน่ง Director ตำแหน่งผู้อำนวยการ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Vice President รองประธาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และตำแหน่งประธาน สองเปอร์เซ็นต์ ก็รายได้นะครับจากแผนการตลาดของบริษัทเยสไอแคนไม่ได้ยากเลยขอให้ทุกคนประสบความโชคดีกับการแนะนำสมาชิกสั่งซื้อสินค้าซื้อกินซื้อใช้ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ
สังคมในปัจจุบัน ต่างมีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านสังคม เศรษฐกิจ ชีวิต ความเป็นอยู่ ที่ต่างไปจากเดิม ล้วนเกิดจากฝีมือมนุษย์ที่สร้างสรรค์ประดิษฐ์ขึ้น มีทั้งคุณและโทษอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยเหตุว่า เศรษฐกิจที่กำลังเจริญเติบโตต้องการเพิ่มผลผลิต ทางด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมอย่างสูง บริษัท Yes I Can Corporation ประเทศไทยจำกัด จึงได้ก่อกำเนิดขึ้นนำนวัตกรรมใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลก มาตอบสนองการเพิ่มผลผลิตทุกๆด้าน อย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจครอบครัว